ทำงานแม้กระทั่งตอนกลางคืน เพราะว่าหิมะมันตกจะต้องเอาออกค่ะทุกคน ไม่งั้นรถจะสัญจรไม่ได้ค่ะ รถเกรดหิมะ บนถนนใหญ่ เมื่อหิมะมันหนา เขาก็จะต้องมาออกค่ะทุกคนดู ทำทุกถนนทุกเส้นทางทางหลวงเลยค่ะ ทำงานแม้กระทั่งตอนกลางคืน 2 คันเลยค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆ การทำงานทำทั้งตอนกลางวันและกลางคืน แต่ว่าส่วนใหญ่จะทำกลางคืนอันนี้เพราะว่ารถสัญจรน้อย ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ามันก็สว่างเนาะไฟดูทุกคน ให้ดูบรรยากาศการทำงาน ตอนกลางคืน กวาดหิมะออกจากถนนเห็นตรงนั้นไหมคะ มันหนา แล้วเขาจะต้องเอาออกนะคะ ถนน2เส้นประจบกัน แล้วก็มีรถ2คันทำงานร่วมกัน กวาดออกเรียบเลยค่ะ คันใหญ่มาก ที่กวาดจะมีทั้งใต้ท้องรถแล้วก็ด้านหน้านะคะทุกคน ดันช่วยกัน ถามว่าในบ้านได้ยินเสียงไหมได้ยินค่ะ ตอนนี้กี่ทุ่มรู้ไหม 20 เกือบจะ 23 นาฬิกาแล้วค่ะ เฮ็ดงานเซย บัดนี้คนนอนบัดนี้ <laughs> เสียงมะเริงตึงนัง แต่เขาก็จะต้องทำอะเนาะทุกคน เพราะว่าถ้ารถมีหิมะแล้วมันจะสัญจรไม่สะดวก ทำงานวนไป ให้ดูความหนา ดูตรงนั้นนะคะ นั่นคือกลางถนน มันก็ค่อนข้างหนา จะต้องเอาออก สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ <laughs> ณริมหน้าต่างบ้าน ฤดูหนาวสวีเดนค่ะทุกคน มาส่งเข้านอนเอาบรรยากาศการทำงานของคนสวีเดนตอนกลางคืน มาฝากนะคะสำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good night Good night Good night ฝันดีค่ะ